สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง 5 นิ้วมหัศจรรย์ว่ามันมีอะไรบ้างกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความหมายหมวดบัญชี เทคนิคการจำหมวดบัญชี และหลักการบัญชีคู่กันค่ะ การจัดหมวดหมู่ของบัญชีนะคะ ก็จะแบ่งทั้งหมด 5 หมวด 1 หมวดสินทรัพย์ 2 หมวดหนี้สิน 3 หมวดส่วนของเจ้าของหรือว่าทุน 4 หมวดรายได้ 5 หมวดค่าใช้จ่าย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหมวดบัญชีค่ะว่าคืออะไร สำหรับหมวดบัญชีนี้คือการรวมสิ่งที่เหมือนกันไว้ในหมวดเดียวกัน และมีความหมายเหมือนกัน สินทรัพย์สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทได้แก่ สินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ต่อมาเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้โดยเร็ว ซึ่งมีระยะเวลามากกว่า 1 ปี เช่นเงินลงทุนระยะยาว หนี้สินสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกนั้นก็คือหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินระยะสั้นที่ต้องชำระภายใน 1 ปี เช่นเงินเบิกเกินบัญชี เจ้าหนี้การค้าต่อมาเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ตั๋วเงินจ่ายระยะยาวหรือตั๋วที่สัญญาว่าจะใช้เงินคด ซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกับหุ้นกู้นั่นเองค่ะ สำหรับคำว่าหนี้สินก็คือภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีตค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของเจ้าของนะคะ หมายถึงสินทรัพย์ทั้งสิ้นที่ผู้เป็นเจ้าของกิจการนำมาลงทุน ส่วนของเจ้าของกิจการก็จะแบ่งออกได้ 3 ประเภทได้แก่ 1. กิจการที่มีบุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของ เช่นร้านค้าปลีก 2. ห้างหุ้นส่วนองค์การธุรกิจที่มีบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป คือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล หรือหสน.และห้างหุ้นส่วนจำกัด 3 บริษัทจำกัด เป็นบริษัทรูปแบบหนึ่ง ซึ่งประกอบธุรกิจเพื่อแสวงหากำไรมาแบ่งปันกัน รายได้ หมายถึงรายได้ที่ได้รับจากการขายสินค้าหรือบริการ แบ่งออกได้ 2 ประเภทดังนี้ 1. รายได้จากการขายคือรายได้ที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้าหรือบริการ เช่นกิจการขายสินค้า 2 รายได้อื่นคือรายได้ที่มีได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติของกิจการ ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่ใช่รายได้จากการขายสินค้าหรือบริการนั่นเองค่ะ หมวดที่ 5 หมวดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือหมวดค่าใช้จ่าย หมายถึงต้นทุนที่หักออกจากรายได้สามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. ต้นทุนขาย 2 ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และ 3 ค่าใช้จ่ายอื่นค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องเทคนิคการจำหมวดบัญชีและหลักการบัญชีคู่กันว่า มีเทคนิคหรือหลักการยังไงบ้างให้เราได้จดจำ ตามเรื่องของเราก็คือ 5 นิ้วมหัศจรรย์ นิ้วแรกนะคะก็คือ นิ้วโป้งแทนหมวดที่ 1 นั้นก็คือสินทรัพย์ ซึ่งหมายถึงสิ่งที่มีตัวตน และไม่ตัวตนอันมีมูลค่าที่มีบุคคล หรือเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของ สามารถเอาผลประโยชน์จากกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์จะเพิ่มด้านเดบิตและลดในด้านเครดิต ต่อมานะคะเป็นในส่วนของนิ้วชี้แทนด้วยหมวดที่ 2 นั้นก็คือหนี้สินก็คือภาระผูกพันในปัจจุบัน ในกิจการเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งการชำระภาระผูกพันคาดว่าจะส่งผลให้กิจการสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์ ในส่วนของหนี้สินนะคะ จะลดด้านเดบิตและเพิ่มด้านเครดิต ต่อมาเป็นนิ้วที่ 3 นั้นก็คือนิ้วกลาง แทนด้วยหมวดที่ 3 คือ ส่วนของเจ้าของหมายถึง สินทรัพย์ทั้งสิ้นที่ผู้เป็นเจ้าของกิจการนำมาลงทุนเพื่อใช้ในการดำเนินงานกิจการเจ้าของคนเดียว ในส่วนนี้นะคะ จะลดด้านเดบิตและเพิ่มด้านเครดิต ต่อมาจะเป็นในส่วนของนิ้วนางนะคะ แทนด้วยหมวดที่ 4 นั้นก็คือ หมวดของรายได้ หมายถึงผลตอบแทนที่กิจการได้รับจากการขายสินค้าหรือบริการตามปกติของกิจการ รวมทั้งผลตอบแทนอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติ ในส่วนนี้นะคะ จะลดด้านเดบิตและเพิ่มด้านเครดิต นิ้วสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นั้นก็คือนิ้วก้อย แทนด้วยหมวดที่ 5 คือ ค่าใช้จ่าย หมายถึงต้นทุนส่วนที่หักออกจากรายได้ ในรอบระยะเวลาที่ดำเนินงาน ในส่วนนี้นะคะ จะเพิ่มด้านเดบิตและลดด้านเครดิตค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องความหมายของหมวดบัญชี เทคนิคการจำหมวดบัญชีและหลักการบัญชีคู่ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้น่าจะเข้าใจและได้เรียนรู้เพิ่มเติมพอสมควรเลยค่ะ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ จัดทำโดยนางสาวสุภาวดีหมวกเมือง และนางสาวออนปียา ชัยสายัน